ตอนที่ สิบเก้า ใครที่ยังไม่ได้ดูตอนที่ หนึ่ง ถึงตอนที่ สิบแปด สามารถรับชมคลิปวิดีโอได้ในช่องของ Cool kid นะคะ ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
อีบ้าเอ้ย Triple shot อเล็กของฉันยิงไม่เคยพลาด คราวนี้ฉันก็จับแกได้แล้ว
หลงตัวเองเหลือเกินนะ
ไม่จริงนะแกมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง อ๋อ แค่เพราะเห็นว่าฉันอยู่ตรงไหนไม่ได้หมายความว่าจะวางใจได้นี่จริงไหม
ติ้ง ฝ่ายตรงข้ามล้มแล้ว รีบจัดการเขาก่อนที่เขาจะสามารถชุบเพื่อนร่วมทีมให้ฟื้น
เวทมนต์ประหลาดแกเป็นใครกันแน่วะ เป็นอะไรก็ช่างคนใกล้ตายไม่จำเป็นต้องรู้หรอกแต่ถ้าแกอยากจะช่วยเพื่อนร่วมทีมแล้วก็ต้องข้ามฉันไปก่อนไม่ใช่แค่จัดการแกเท่านั้นแต่ฉันจะอยู่รอดจนถึงคนสุดท้าย Double strike ป้องกัน จุดสำคัญของการสวนกลับก็คือการเข้าประชิดตัวและเล็งไปที่ไหล่ บ้าเอ้ยเร็วเป็นบ้าเลย เร่งความเร็ว ดาบกับหอกมันต่างกันเกินไปแทงมาซะลึกเลยแฮะถ้าฉันไม่ได้เอาพลังชี่โอบล้อมเอาไว้แล้วก็แขนหรือส่วนอื่นๆคงจะถูกเฉือนไปแล้วและดาบของฉันไม่ได้แทงเข้าส่วนที่แกคิดเอาไว้เลย แกคงต้องเอาวิชาภาพหลอนมาใช้แล้วละมั้งแต่ก็ไม่แน่ใจว่าแกจะชนะฉันได้หรอกนะแต่ใครจะสนเล่าต่อไปคือที่คอของแก ฉันจัดการเขาในคราวเดียวไม่ได้แน่ๆสิ่งที่ทำได้ก็คงมีแต่โต้กลับเท่านั้นแต่จะโต้กลับการโจมตีของผู้ชายคนนั้นยังไงดีล่ะ เดี๋ยวนะรอบนี้ไม่ได้มีบทลงโทษสำหรับคนแพ้นี่ ถ้าไม่ได้มีความเสี่ยงงั้นฉันก็สามารถลองวิชาใหม่ๆได้สิแทนที่จะจ้องมองตรงๆฉันจะลองเปลี่ยนเป็นการสัมผัสพลังงานและเจตนาฆ่าของเขาแทน ถ้าแค่นี้ฉันยังเอาชนะไม่ได้แล้วฉันจะไปได้ที่หนึ่งได้ยังไง
ซออุนได้ทำการฝึกฝนพลังภายในเป็นระยะเวลาร่วมกว่าสองเดือน เขาไม่ใช่ซออุนคนเดิมที่ดิ้นรนเรียนรู้พลังภายในจากโดชอนครั้งแรกอีกแล้ว ในความจริงแล้วเขาเป็นคนที่นับว่ามีพรสวรรค์อันหายากเลยทีเดียว
อะไรวะเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยแกบล็อกการโจมตีขั้นสูงสุดของฉันง่ายๆแบบนั้นได้ยังไงวะ
ขณะนั้นเองซออุนรู้สึกว่ากำแพงในใจของเขาได้พังทลายลงไป
เดเดี๋ยวก่อน
ติงคานเจนิเย่ถูกจินซออุนสังหารด้วยกำลัง ติงจำนวนผู้เล่น หนึ่งร้อยเก้าสิบหกทับสองร้อย
ตามที่คาดไว้เลยเขาแข็งแกร่งพลังภายในก็เลยเยอะมหาศาลไปด้วยเหมือนเขาจะฟาร์มไปพอสมควรเลยโอ้ม้วนกระดาษ
ติงต้องการใช้ม้วนกระดาษรักษาหรือไม่ใช่หรือไม่
แน่นอนตอนนี้ก็คงต้องพักฟื้นร่างกายสักหน่อยแล้วค่อยเริ่มฟาร์ม เฮ้อจินซออุนทำไมถึงเอาแต่เจออะไรเกลือๆเนี่ย
ติงเสื้อคลุมชำรุดเสื้อคลุมชำรุดสูญเสียฟังก์ชันใช้งานคุณต้องใช้ม้วนกระดาษพิเศษหรือตามหาช่างซ่อมงานฝีมือ
ถ้าฉันได้เสื้อคลุมนี่มาก่อนแล้วก็การจะได้อันดับหนึ่งคงง่ายเหมือนปอกกล้วย เอาเถอะพกไปก่อนก็แล้วกันยังมีอะไรอีกนะ
ติงธนูสายฟ้าฟาดคุณสามารถเพิ่มพลังสายฟ้าเพื่อสร้างลูกธนูได้
พลังสายฟ้าเหรอไม่เห็นจะรู้สึกอะไรจากธนูที่เขาถือไว้เลย
ติงคู่มือการยิงธนูหลายนัดช่วยทำให้คุณยิงธนูหลายนัดพร้อมกันได้ต้องการเรียนรู้หรือไม่
อะไรเนี่ยเขาไม่ได้เป็นนักธนูตั้งแต่แรกแต่เขาได้มาจากการเรียนในเกมเนี่ยนะ ลองดูก็ได้อย่างน้อยฉันก็รู้พื้นฐานอยู่แล้ว ดีกว่าหน้าไม้ที่เคยใช้รอบแรกเยอะเลยแฮะต้องมีประโยชน์แน่ๆดูเหมือนว่าแถวนี้จะเหลือตี้อีกแค่ทีมเดียวสินะแต่ว่าฉันตัดสินใจพักผ่อนและทำฟาร์มนิดหน่อยก่อนที่จะกลับมาลุยต่อ เพราะที่นี่เป็นหมู่บ้านห่างไกลหรือเปล่านะถึงได้มีแต่อะไรเกลือๆมีอะไรที่ดีๆเหมือนเสื้อคลุมล่องหนบ้างไหมนะ หืม ตรงใจกลางเมืองนั่นอาจจะมีอะไรดีๆอยู่ก็ได้ โดยปกติจุดแบบนั้นมักจะมีพวกของแรเลยล่ะ ประตูปิดอยู่แปลว่ายังไม่มีคนมาที่นี่เลยสินะถ้างั้นเรามาเริ่มฟาร์มแบบจังหนับเลยดีไหมปิดประตูเผื่อเอาไว้ก่อนแล้วกัน จะเป็นของ rare ๆออกมาหรือเสื้อคลุมล่องหนหรือแหวนเพิ่ม status นะฉันจะต้องไปถึงจุดสูงสุดให้ได้ที่นี่มันจะไม่มีอะไรจริงๆเลยงั้นเหรอ บ้าเอ้ย บางครั้งทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้แต่ว่าไอ้บางครั้งนั่นก็ทำให้ฉันหงุดหงิดโว้ยเดี๋ยวนะ นั่นคืออีกทีมที่เหลือสินะ เขาเอาแต่ฟาร์มโดยไม่สนใจสิ่งรอบข้างเลยแฮะน่าสงสัยจริงๆว่าเขาจะได้อะไร rare บ้างไหมนะถ้าเขามีอยู่แล้วก็คงยากที่จะสู้ตรงๆคนเดียวแต่ตอนนี้ฉันต้องคิดหาวิธีจัดการพวกนั้นแล้วล่ะ พวกนั้นคิดจะเข้ามาที่นี่งั้นเหรอ ดูสิคิวลอยประตูยังปิดอยู่ล่ะแสดงว่ายังไม่มีใครมาที่นี่แน่เลยเจอม้วนกระดาษรักษาตั้งแต่ทางเข้าแบบนี้ลางดีแน่ ฉันไม่ได้เห็นม้วนกระดาษนั่นเพราะว่ามีแต่ของไร้สาระอยู่ล้อมรอบเต็มไปหมดแต่นั่นก็ช่วยทำให้เป็นกับดักชั้นดีเลยแฮะถ้าตื่นเต้นกับม้วนกระดาษรักษาแล้วก็เขาเป็นพวกตี้กากๆเท่านั้นแหละ และถ้าเจอจุดอ่อนแบบนี้เข้าก็ต้องรีบจัดการไงล่ะเงาเหรอ ถ้าเขาเป็นนักเวทที่เก่งกาจแล้วก็ เขาจะต้องสร้างเกราะป้องกันขึ้นมาแล้ว เพราะผู้ชายคนนี้โผล่มาจากไหน ฉันจะทำให้มันจบด้วยการโจมตีครั้งต่อไป เอสโครแดนไฟ โจมตี ทำบ้าอะไรของแกฟะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะเล็งไปที่นายนะ แต่ว่ามีศัตรูอยู่ที่นี่ บ้าเอ้ย มันไม่ยอมดับ ผู้ชายคนนั้นมาคนเดียวงั้นเหรอ ถ้าเขามีทีม เขาคงไม่มาโจมตีเราคนเดียวแบบนี้แน่ ถ้างั้นก็ตายซะ ไอ้ปลาไหลนี่ ฉันจะฆ่าแก หอ นี่นายทำอะไรอะไรเนี่ยตอนนี้ไม่นะฉันไม่ได้ตั้งใจแต่ไอ้นั่นมันหลบการโจมตีของฉันเข้าใจแล้วเอาขวานบ้านนี่ออกไปจากฉันสักที พลังทำลายล้าง รับการโจมตีนั่นได้งั้นเหรอ บ้าเอ้ย เสื้อเกราะ กล้าได้ยังไงถึงมายุ่งกับฉันวะ อืมเขาถอดเกราะเพื่อเพิ่มความเร็วสินะอย่างกับตัวละครด้านความแข็งแรงเลยมันจะทำให้เขาเร็วขึ้นจริงหรือเปล่านะแหลกไปซะ Drop kick ออก ถ้าลงมาจากอากาศต้องลงพื้นไม่ใช่หรือไง เขาแข็งแกร่งอย่างน่าเหลือเชื่อจริงๆแต่ว่าน่าจะสามารถจับฉันได้จากพลังมหาศาลนั่นหรือเปล่านะ มาดูกันว่าตอนแกตายจะยังปากดีได้อีกหรือเปล่า ทะลวงสรรพสิ่งไอ้ไส้เดือนดินโจมตีแบบนั้นไม่ได้ผลหรอก เชิญสนุกกับร่างโคลนของฉันไปก็แล้วกันนะไอ้โง่เอ้ย อะไรนะแกไปตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ ได้ยินเสียงนั่นหรือเปล่า ไม่อยากรู้เหรอว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไม่นะเดี๋ยวก่อนแล้วเมื่อกี้ฉันสู้อยู่กับใครวะ เชาะช่วยฉันที พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาจะระบุว่าใครฆ่าล่ะ อ่าฉันทำไปเพราะมันสนุกดีแต่ว่าถ้าไม่ได้ฆ่าใครรางวัลมันก็จะลดลงนะสิจินซออุนเอ้ย โอ้ต่อให้ไม่มีช่องว่างให้กล่องมันเด้งออกมาแต่มันก็สามารถออกมาเด้งข้างนอกได้สินะเกือบจะเสียเวลาขุดซากศพพวกนั้นซะแล้วสิ ตอนนี้ถึงเวลาที่จะฟาร์มแล้วล่ะ
ติ้งถุงมือเสริมแกร่งเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งผู้สวมใส่เล็กน้อย
สิ่งนี้เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ฉันรอดจากไอ้ยักษ์นั่นโอ้เจ้าจอมเวทนั่นกอบลินทองคำชัดๆมีไอเทมที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนด้วยแฮะ
ติ้งม้วนกระดาษระเบิดเข็มกลัดต้องสาปศิลาอาถรรพ์คู่มือกระจัดกระจายคู่มือที่จะสามารถดูชื่อเต็มได้ต่อเมื่อนำชิ้นส่วนทั้งแปดมาประกอบกัน
ฉันเอะอะมากเกินไปตอนนี้ถึงเวลาที่ฉันจะต้องย้ายที่แล้วล่ะ
ติ้งเสื้อคลุมนักเวทกันได้แค่ลมและฝนเล็กน้อยไร้ประสิทธิภาพ
วงกำลังเริ่มบีบแล้วตั้งแต่เริ่มจนถึงตอนนี้คงเหลือผู้เล่นแค่ไม่เท่าไหร่แล้วล่ะมั้ง ฉันต้องตั้งเป้าหมายไปที่กลางแมปก่อนดีไหมนะ ฉันฟาร์มบ้านแถวนี้จนแทบจะไม่มีอะไรเหลืออยู่แล้วต้องรีบย้ายก่อนที่มันจะสายเกินไป ระยะทางค่อนข้างไกลแต่ฉันเริ่มชินกับการใช้วิชาตัวเบาแล้วเพราะงั้นฉันจึงสามารถย้ายตัวเองในเกมได้อย่างรวดเร็วต่างจากเกมแรกอย่างสิ้นเชิง
ติ้งบทช่วยสอนคุณได้เข้าสู่พื้นที่ monster แล้วพื้นที่ถูกกำหนดไว้สำหรับการปรากฏกายของ monster บางชนิด บอส monster จะปรากฏตัวบางจุดหากกำจัดสำเร็จจะได้รับไอเทมพิเศษ
แสดงว่ามันไม่ได้มีแค่หมาป่าสินะจะต้องมีตัวแปลกๆโผล่มาแน่หวังว่าจะไม่มีพวกที่จัดการได้ยากหรอกนะ
ติ้งนอกจาก monster ทั่วไปและ monster บอสแล้วยังมี monster buff อีกด้วย monster เหล่านี้จะมอบ buff ชั่วคราวให้กับผู้เล่นในระยะหนึ่ง
อะไรนะนั่นคือ monster งั้นเหรอ ฉันจะล่อพวกมันมาที่ตำแหน่งนั้นเรามาต่อสู้แบบตั้งรับกันเท่าที่จะทำได้เถอะเข้าใจแล้วฉัน support เอง combo นักรบกับนักเวทอีกแล้ว ฉันควรจะเริ่มจัดการคนใดคนหนึ่งออกเลยดีไหมนะ กระบวนท่าดาบเจ็ดดาว หอกน้ำแข็ง พวกมันมากันเยอะเลยแฮะแต่ว่าก็ดีต่อเราเพราะจะได้เอาไปแลกรางวัลแพงๆไงล่ะเราใจกันหน่อย กระบวนท่าดาบเจ็ดดาวมีแค่เจ้าน่ะสิที่จัดการมันได้อย่างง่ายดายข้าต้องใช้มานาตั้งมากเท่าไรกว่าจะจัดการพวกมันสักตัวเฮ้อ นักธนูเหรอนี่มันลอบโจมตีมีคนพุ่งเป้ามาที่พวกเรา ไม่ต้องสนใจรางวัลนั่นแล้วศัตรูกำลังมาเหลือไม่มากแล้วนะเจ้าคิดอะไรอยู่พวกเรากำลังจะตายกันอยู่แล้วนะพวกเราต้องรีบหนีเดี๋ยวนี้เลย ฮะเจ้านั่นกบฏงั้นเหรอฉันควรจะลองจิ้มพวกมันอีกสักทีดีไหมนะ อ๋ออีกแล้วพวกมันกำลังมา อ๋อ รีบสร้างเกราะกำบังนั่นอีกครั้งเร็วเข้ารู้อยู่แล้วนะไม่ต้องมาสั่ง อี เอส Crow Dance เกราะกำบัง ด้วยพลังขนาดนั้นมันต้องยิงทะลุกำแพงได้แน่เราต้องรีบหนีเดี๋ยวนี้แต่ถ้าเราหนีไปตอนนี้จะเสียรางวัลจากพวก monster ด้วยนะพวกเราจะไม่ได้อะไรเลยเพราะงั้นเราต้องรีบจัดการให้เสร็จอีข้าบอกเจ้าแล้วว่ากำแพงมันไม่ได้ผลแล้วฮะ เอสโครแดนป้องกันกำแพง อ๋อไม่นะ ทำอะไรเนี่ย
จอมเวทนั่นสร้างกำแพงนี้ขึ้นมาสินะแต่แบบนี้มันก็ดีกว่าจริงๆแหละ
แบบนี้มันดีกว่าที่จะต้านพวกมันและไม่เสียมานามากเกินไปด้วยแต่แบบนี้เราก็หาศัตรูไม่เจอนะสิแต่ว่าพวกมันไม่สามารถปีนข้ามกำแพงนี้ได้หรอกแต่แบบนี้มันยิ่งเปิดเผยตัวตนของพวกเราให้ศัตรูรู้มากขึ้นอีกนะฟอยอีพวกเราก็แค่รออยู่ในนี้จนกว่ากำแพงจะหายไปก็พอนะถ้าคุณทำอะไรโง่ๆอีกแล้วก็คุณต้องชดใช้ต่อให้คุณจะเป็นเพื่อนร่วมทีมก็ตามดูนั่นสิ กำแพงแบบนี้มันกันธนูไม่ได้เจาะเจ้าพูดถูก เราทำลายกำแพงนี้ไปเลยไม่ได้หรือไงเออต้องใช้เวลาประมาณห้านาที
ติงม้วนระเบิดเวทม้วนกระดาษที่ใช้ระเบิดได้ภายในสิบวินาทีต้องการใช้หรือไม่ใช่หรือไม่
สิบเก้าแปดเจ็ด หกห้า สี่สามสองหนึ่ง ศูนย์ หอ อู้ ม้วนกระดาษนั่นแรงกว่าที่ฉันคิดเอาไว้แฮะ โวร้องอยู่ได้ เฮ้อ เออเพราะไอ้โง่นั่นฉันถึงเกือบตายอย่างไร้ค่าที่นี่ โอ้ไม่นะ
หวัดดี เพราะนักเวทของคุณสร้างกำแพงนี้ขึ้นมาก็เลยเป็นโอกาสของฉันไงล่ะขอบคุณสักหน่อยได้ปะ
อ๋อ <laughs> การเลือกเพื่อนร่วมทีมก็เป็นทักษะอย่างหนึ่งเหมือนกันฉันยังมีเป้าหมายอีกยาวไกล
เอ๊ะเป็นกล่องเลยเหรอแสดงว่าจอมเวทนั่นตายทันทีหลังโดนระเบิดสินะติ้งหนังสือกระบวนท่าเจ็ดดาวคู่มือการใช้งานกระบวนท่าเจ็ดดาว
เขามีคู่มือเยอะแยะเลยแฮะเจ้านักดาบนั่น
คุณต้องการแทนที่ว่างเปล่าร้อยประการด้วยกระบวนท่าเจ็ดดาวหรือไม่คุณต้องการแทนที่หรือไม่ใช่หรือไม่
เฮ้ออันนี้มันสู้กับสิ่งที่ฉันมีไม่ได้หรอกไม่ค่อยมีอะไรเป็นประโยชน์ต่อฉันมากเท่าไหร่
ติ้งแหวนของโทกะเพื่อเพิ่มความต้านทานต่อเวทมนต์อย่างมาก
แหวนของโทกะไอ้นี่นี่เองสินะที่ทำให้เขาทนระเบิดได้ ฉันตามหากล่องของจอมเวทภายใต้ซากปรักหักพัง โอ้ อยู่นี่เอง <laughs> ในที่สุดแจ็คพอตเลย
ติ้งสร้อยคอของแอชเชอร์สร้อยคอที่ทำมาจากทองคำบริสุทธิ์ หนังสือเวทหอกน้ำแข็ง คู่มือการใช้เวทโจมตีประเภทน้ำแข็ง
อันนี้มันระดับสูงเกินกว่าที่ฉันจะเรียนรู้ได้ หืม ต่อมาอีกนิดหน่อย พวกเขาสู้กับเจ้าตัวกีกี้แบบนี้อะนะ หืม อะไรนะ นี่คือรางวัลสำหรับการต่อสู้กับ monster สินะ
ติ้ง น้ำตาของลามีอา ใช้เป็นวัสดุสำหรับทดลองเวทหรือสร้างไอเทมใหม่สร้อยคอของไทโรน เพิ่มความคล่องตัวของผู้สวมใส่เล็กน้อย
สร้อยคอนี่ก็ไม่แย่นะ แล้วน้ำตานี่ควรจะเอาไปใช้ยังไงดีล่ะ ไอเทมจากบอส monster ที่ drop ให้คงจะเหมือนกับในเกมอื่นๆ ถ้าฉันเปลี่ยนเส้นทางการโจมตีที่ต่างๆ ไปเล็งเป็น monster พวกนั้นแทน ในกรณีนั้นมันมีสองสิ่งให้ต้องคิด ฉันมีศักยภาพมากพอที่จะไปล่าบอส monster ได้หรือไม่ และจะมีผู้เล่นคนอื่นที่คิดเหมือนกับฉันอยู่อีกหรือเปล่า
ติ้ง ครอยเซอร์ไวรัลวันที่สอง
แค่วันเดียวก็มีคนถูกคัดออกไปตั้งหกสิบคนแล้ว
ผู้เหลือรอด หนึ่งร้อยสามสิบเก้าทับสองร้อย
ฉันฆ่าไปแปดเอง ทีมอื่นๆก็คงจะพอๆกันละมั้ง ก่อนอื่นฉันตัดสินใจที่จะย้ายตัวเองเข้าไปอยู่ในจุดกลางแผนที่มากขึ้น ในเกมแรกสภาพอากาศค่อนข้างดี แต่ในเกมนี้ทำไมมันร้อนจังวะ ฉันควรจะรีบไปให้ถึงก่อนพระอาทิตย์จะตกดินไหมนะ หืม ถ้าฉันเดาถูกนั่นคือ airdrop เหรอ
ติ้ง คุณได้รับกล่องสมบัติคลอย หากคุณได้รับกล่องสมบัติตำแหน่งของคุณจะถูกเปิดเผยเป็นจุดสีแดงทุกๆสามสิบนาทีเป็นเวลาหกชั่วโมง คุณต้องการเปิดหรือไม่
ในเกมนี้ฉันไม่มีทางแพ้แน่นอน เพราะงั้นลองเสี่ยงสักหน่อยดีไหมนะ